สวัสดีค่ะ ฉันมีชื่อว่าพร พรได้เรียนจบแล้ว แต่ยังไม่เคยมีแฟนเลยสักครั้งเดียวค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่มีใครเข้ามานะคะ แต่เพราะไม่มีใครกล้า เข้ามาต่างหากล่ะค่ะ ที่บ้านของพรมีหมาอยู่หนึ่งตัว เป็นตัวเดียวที่พรนั้นรักมากเลยล่ะค่ะ มันตัวใหญ่เกินกว่าหมาทั่วไปมาก ขนสีน้ำตาลเข้ม ลำตัวสูงใหญ่ กล้ามแน่น ดวงตาคมเหมือนรู้ทันคนซะอย่างนั้นล่ะค่ะ มันมีชื่อว่าไอ้เสือ ไอ้เสือเป็นหมาที่ดุมาก ดุจนพรนั้นต้องขังมันไว้ในบ้านตลอดเลยล่ะค่ะ ไม่ให้ใครเข้ามาใกล้ แค่ได้ยินเสียงเห่าของไอ้เสือ ก็ทำให้คนแถวบ้านหยุดเดินแล้วล่ะค่ะ เสียงต่ำ หนักแน่น เหมือนดังมาจากอกของสัตว์ป่ามากกว่าหมาบ้านเลยล่ะค่ะ หลายคนบอกว่าให้เอามันไปปล่อย บางคนก็บอกให้เอามันไปขาย บางคนก็ถึงกับบอกว่า หมาแบบเนี้ยอันตรายนะหนู แต่ไม่มีใครรู้หรอกนะคะว่า ไอ้เสือไม่เคยทำร้ายพรเลยสักครั้งเดียวค่ะ ตรงกันข้ามนะคะ มันจะติดพรมากกว่า ห่วงพรมาก จนเหมือนพรนั้นเป็นของมันคนเดียวไปแล้วล่ะค่ะ พรอยู่กับพ่อแม่ในสวนแตงนอกหมู่บ้านนะคะ อยู่บ้านไม้หลังเก่า ตั้งอยู่กลางแปลง แตงกวาเขียวๆที่ต้องรดน้ำทุกเช้า พ่อกับแม่ตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างเลยนะคะ ต้องออกไปรดน้ำแตงกวาในทุกเช้าๆ ส่วนพรเองก็ช่วยทำงานทุกอย่างที่ทำได้ ถอนหญ้าบ้าง เก็บแตงกวาบ้าง นำผลแตงกวาไปล้างใส่ตะกร้าบ้าง เพื่อรอให้กับแม่นั้นนำส่งออกตลาดไปขายค่ะ หรือไม่ก็เก็บมากินเอง เสือจะนอนอยู่หน้าประตูบ้าน ตานั้นไม่เคยละจากพรเลยนะคะ ถ้ามีใครเดินผ่านรั้วเข้ามา มันจะลุกขึ้นทันที ถ้าเป็นผู้ชายแล้วก็ เสียงเห่าของมันจะดังขึ้นทันควันเลยล่ะค่ะ จนพรเนี่ยยอมมันไปเลย พรเคยถามพ่อนะคะว่า พ่อไม่กลัวเสือเหรอคะ มันดุขนาดนี้น่ะ พ่อถึงกับยิ้มให้พรบางๆแล้วพูดว่า มันไม่ได้ดุนะ มันแค่ปกป้องเจ้าของของมันเฉยๆ บางคืนพรนั่งอยู่ที่หน้าบ้านคนเดียวล่ะค่ะ ลมพัดกลิ่นดินชื้น กลิ่นแตงกวาเข้ามาภายในบ้านเบาๆ ไอ้เสือมันจะมานั่งชิดขาพร หัวใหญ่ๆของมันวางลงบนตักพรอย่างว่าง่ายเลยล่ะค่ะ มือพรนั้นลูบขนมันอย่างช้าๆ ด้วยความเอ็นดู ในความเงียบนั้นทำให้พรรู้สึกได้ว่า ไอ้เสือ รักพรมาก มีแค่พร มันก็ไม่ต้องการใครอีกแล้ว และทำให้พรนั้นรู้สึกปลอดภัยที่สุด เมื่อมีไอ้เสืออยู่ใกล้ๆ แต่พรไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งการที่มีไอ้เสือหวงพรมากเกินไปนั้น จะทำให้ชีวิตพรต้องเปลี่ยนไป ตลอดก็เป็นได้ พรไม่เคยคิดว่าชีวิตแบบนี้จะน่าเบื่อเลยนะคะ ตรงกันข้ามอีกต่างหาก พรกลับชอบไอ้เสือมาก พรหลงรักไอ้เสือ หลงรักหมาตัวนี้มากเลยล่ะค่ะ และพรก็หลงรักไอ้เสือมากกว่าที่ใครจะเข้าใจด้วยล่ะค่ะ มันเป็นหมาที่ซื่อสัตย์ขี้อ้อนเกินตัว ถ้าไม่เห็นกับตา ก็คงไม่มีใครเชื่อว่าหมาดุๆตัวใหญ่ๆแบบนี้ จะมีความซื่อสัตย์กตัญญูได้ขนาดนี้ค่ะ เวลาพรจะเดิน มันก็เอาหัวมาคอเคลีย เอาหัวมาดันแขนพรเบาๆ เหมือนเด็กอยากจะให้อุ้มอย่างนั้นล่ะค่ะ ทุกเช้าๆ พอพรเปิดประตูบ้านออกมา ไอ้เสือจะเป็นตัวแรกที่โผล่มานั่งรอพรเลยล่ะค่ะ หางมันจะแกว่งช้าๆ แต่หนักแน่น ดวงตาจะจ้องมาที่พรไม่กระพริบเลยล่ะค่ะ ราวกับกลัวว่าพรจะหายไปไหนซะอย่างนั้น ถ้าพรเดินไปสวนแตง ไอ้เสือมันก็จะเดินตามติดๆ ไม่เคยทิ้งระยะห่างพรเลยล่ะค่ะ เมื่อพรหยุด ไอ้เสือก็หยุด เมื่อพรก้มเก็บแตงกวา ไอ้เสือก็จะนั่งเฝ้า ถ้ามีเสียงอะไรแปลกๆ ดังขึ้นมา ไอ้เสือมันก็จะลุกขึ้นทันทีเลยล่ะค่ะ อกผาย หูตั้ง พร้อมปกป้องพรทุกวินาทีเลยนะคะ พรเห็นมันมีอาการแบบนี้ พรก็รู้สึกดีเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ ทำให้พรยิ้มอยู่ตลอดเวลา และรู้สึกขำที่เห็นปฏิกิริยาหมาตัวหนึ่งคอยปกป้องเราอยู่ตลอด โดยเฉพาะเวลาพรกินข้าว ไอ้เสือก็มักจะมานอนหมอบอยู่ข้างๆเท้าของพรนี่แหละค่ะ ไม่ขอ ไม่งอแง แค่ขอให้พรนั้นเอามือลูบหัวมันบ้างก็พอแล้วล่ะค่ะ พรนี่ช่างรู้สึกดีกับไอ้เสือมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่ไอ้เสือมานอนเฝ้าพร ในช่วงกินข้าว ตอนกลางคืน ไอ้เสือมันจะมานอนขวางหน้าประตูห้องพรไว้ ไม่ยอมไปไหนเลยล่ะค่ะ บางคืนพรได้ยินเสียงหายใจหนักๆ สม่ำเสมอของไอ้เสือ เสียงนั้นก็ทำให้พรหลับสบายกว่าคืนไหนๆแล้วล่ะค่ะ ยิ่งพรได้นอนกอดไอ้เสืออยู่ใกล้ๆ พรยิ่งอุ่นใจมากกว่า ไอ้เสือเป็นหมาที่กตัญญู มันจำได้ทุกอย่างเลยนะคะ จำได้ว่าพรเป็นคนอุ้มไอ้เสือไว้ วันที่ไอ้เสือยังผอมโซ จำได้ว่าพรเป็นคนป้อนน้ำป้อนข้าว จำได้ว่าพรเป็นคนที่ไม่เคยทอดทิ้งไอ้เสือเลยล่ะค่ะ แม้นใครจะบอกว่าให้เอาไอ้เสือไปปล่อย บางครั้งพรก็คิดว่า ไอ้เสือไม่ได้แค่รักพรอย่างเดียวนะคะ แต่มันเลือกพรเป็นเจ้าของมันเพียงคนเดียว พรไม่เคยเหงาเลยนะคะ ไม่เคยรู้สึกขาดอะไรเลยสักอย่าง แม้นจะไม่มีแฟนเลยก็ตาม แม้นไม่มีใครมาจับมือพร ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะทุกครั้งที่พรหันไปหา ไอ้เสือเจ้าร่างใหญ่ๆตัวหนึ่ง มองดูพรด้วยสายตาที่ซื่อสัตย์ที่สุดในโลก แค่นี้พรก็รู้สึกมีความสุขแล้วล่ะค่ะ และพรก็ไม่รู้เลยว่าความผูกพันที่แน่นเกินไปแบบนี้ วันหนึ่ง พรจะถูกไอ้เสือทดสอบเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ด้วยคนแปลกหน้าที่ก้าวเข้ามาในสวนแตงกวาของพร พ่อกับแม่ของพรเคยบอกว่าไอ้เสือติดพรขนาดนี้ ให้ระวังตัวหน่อยนะลูก เดี๋ยวมันจะกลับมาทำร้ายเรา เพราะมันรักมันห่วงเรามากนี่แหละ ท่านไม่เคยตำหนิ ไม่เคยห้ามพรนะคะ แต่แค่เตือนพรเฉยๆ และมีเสียงหัวเราะเบาๆขึ้นมาทุกครั้งที่เห็นภาพนั้น พรกับไอ้เสืออยู่ด้วยกันค่ะ บางทีพรนั่งล้างแตงกวาอยู่ข้างโอ่ง ไอ้เสือนอนหนุนเท้าของพรเฉยๆเลยล่ะค่ะ พอเงยหน้ามามองแล้วก็ยิ้มที่มุมปาก หมามันเลือกเจ้านายแล้วล่ะพร มันรู้ว่าใครคือคนของมันและรักมันจริงๆน่ะ ขนาดพ่อกับแม่ มันยังไม่เคยรักเท่ากับพรเลยนะ แม่เองก็เหมือนกัน คิดอย่างนั้นแหละ ค่ะพ่อ แม่เองก็ชอบพูดเหมือนกันกับพ่อค่ะ ท่านชอบพูดกับพรตอนเย็นๆระหว่าง เด็ดแตงกวาใส่ตะกร้า เสียงแม่ไม่ดัง แต่หนักแน่น เหมือนคำสอนที่ผ่านชีวิตหมามาหลายตัวแล้วค่ะ ได้เลี้ยงอะไรก็รักมากอันนั้นล่ะลูก ยิ่งเลี้ยงจนโตก็ยิ่งผูกพันมาก มันก็ไม่ต่างจากคนหรอกนะลูก คำพูดของแม่นั้นทำให้พรหันไปมองไอ้เสือมันนั่งอยู่ใกล้ๆหูพับเล็กน้อยข้างๆพรค่ะ เหมือนมันฟังแม่ออก หรืออย่างน้อยก็รับรู้ว่า แม่กำลังพูดถึงมันอยู่ค่ะ ในคืนนั้นหลังจากกินข้าวเสร็จกับพ่อกับแม่แล้ว พ่อกับแม่ก็เข้านอนเร็วตามปกติ พรยังนั่งอยู่ที่หน้าบ้าน ดูดาวลางๆบนท้องฟ้าอยู่เลยค่ะ ไอ้เสือเดินมานั่งอยู่ข้างๆพร เหมือนเคย ตัวมันใหญ่จนบังแสงไฟจากในบ้านไปครึ่งหนึ่งเลยล่ะค่ะ มันเอนหัวมาพิงไหล่พรหนักๆ น้ำหนักของมันนั้นทำให้พรเอนตามโดยไม่รู้ตัวเลยล่ะค่ะ พรลูบหัวมันช้าๆ กระซิบเบาๆ เหมือนคุยกับใครคนหนึ่ง อยู่กับพรไปนานๆนะไอ้เสือ ไอ้เสือไม่เห่า ไม่ขยับ มีแค่หางที่แกว่งเบาๆ ช้าๆ ให้พรรับรู้ว่ามันเข้าใจ ในความเงียบของสวนแตง พรไม่เคยรู้เลยว่า ความรักที่ดูธรรมดาในสายตาของพ่อแม่กำลังเติบโต เป็นบางสิ่งบางอย่างที่ลึกซึ้งและแรงมากพอที่จะทำให้ใครบางคนนั้นไม่อาจก้าวเข้ามาแทนที่ไอ้เสือได้ง่ายๆ พอถึงเวลาเข้านอนแล้ว ไอ้เสือก็จะลุกขึ้นก่อนพรเสมอค่ะ ไอ้เสือไม่ต้องให้พรเรียก ไม่ต้องออกคำสั่ง แค่เห็นพรลุกจากเก้าอี้ ปิดไฟหน้าบ้าน มันก็จะเดินนำหน้าพรไปทางห้องของพรทันทีเลยล่ะค่ะ เสียงเล็บของไอ้เสือกระทบพื้นไม้เบาๆ เป็นจังหวะที่พรนั้นคุ้นเคยอยู่ทุกๆคืนเลยล่ะค่ะ เหมือนมันกำลังบอกว่า มานอนได้แล้วพร วันนี้ เธอปลอดภัยเหมือนทุกคืนแล้วนะ ฉันจะอยู่ปกป้องเธอเอง พรกับไอ้เสือนอนอยู่ในห้องเดียวกันทุกคืนนะคะ ตั้งแต่มันยังไม่โตขนาดนี้ ตอนแรกไอ้เสือนอนอยู่ปลายเตียง และหน้าประตูห้องของพร แต่พรได้ยินเสียงมันออดอ้อน พรก็เลยใจอ่อนยอมให้มันเข้ามานอนในที่ห้องด้วยค่ะ ในขณะที่มันนอนอยู่ข้างขอบเตียงพร ตัวมันงองอขดเงียบๆ ไม่รบกวนพรเลยล่ะค่ะ แต่พอถึงตอนดึกๆนี่สิคะ ไอ้เสือมันลุกขึ้นมา เหมือนมันเคยชิน เพราะความหิว มันเคยหิว เคยกินในช่วงตอนดึกๆ มันเคยหิว เคยกินในช่วงตอนดึกๆค่ะ ไม่ว่าพรจะหลับยังไงก็ตามแต่ ไอ้เสือก็มักจะ เข้ามาปลุกพรอยู่เสมอ เพื่อให้พรรู้ว่าไอ้เสือมันหิวแล้ว แต่ พอพรเห็นไอ้เสือมันโตขึ้น ตัวใหญ่ขึ้น ความหิวของมันก็มากขึ้นเหมือนกันค่ะ พรก็คอยลุกขึ้นมา เอาใจใส่มัน ตามใจมันอยู่ตลอดเวลาในช่วงตอนกลางดึก ทำเอาจนพรแทบไม่ได้นอนเลยล่ะค่ะ ตัวมันใหญ่ ถึงขนาดเอวพรเลยนะคะ ความหวง ความผูกพัน ในช่วงระหว่างไอ้เสือมันโตขึ้นตามวัย ก็ทำให้พรรู้สึกประทับใจในตัวไอ้เสือมากๆ ถึงแม้ว่ามันจะชอบตื่นขึ้นมารบกวนพรในช่วงกลางดึกก็ตามแต่ พรก็เต็มใจที่จะตามใจมันเหมือนกันค่ะ บางคืนพรก็ตื่นขึ้นมาตอนกลางดึกก่อนมันค่ะ และจะเห็นไอ้เสือนั้นลุกนั่งขึ้นแล้ว หันหน้าไปทางประตูห้องเหมือนตรวจตาทุกเสียง ทุกเงาที่มันได้ยินค่ะ ถ้าพรขยับตัว ไอ้เสือมันก็จะหันกลับมามองพรทันที ดวงตาคู่นั้นมันอ่อนลงในเสี้ยววินาทีเดียวค่ะ แล้วไอ้เสือมันจะค่อยๆเอนตัว ลงมาใหม่ ที่ตักพร หลายครั้งหลายครา ไอ้เสือมักจะทำแบบนี้กับพรค่ะทำให้พรใจอ่อนกับไอ้เสือ อยู่ไม่น้อย พรคอยลูบหัวมัน ให้มัน ใจลุ่มๆขึ้น มันค่อยๆขยับขึ้นมาบนเตียงพรอย่างระมัดระวัง เหมือนกลัวว่าพรจะไม่สบายใจซะอย่างนั้นล่ะค่ะ ตอนแรกๆพรก็จะพยายามดันไอ้เสือลง บอกมันเบาๆว่า เสือลงไปนอนข้างล่างได้แล้วนะ ฉันจะนอนแล้ว และไอ้เสือมันก็ไม่ดื้อนะคะ แค่ถอนหายใจยาวๆเหมือนมันจะฟังพรรู้เรื่องค่ะ แล้วก็วางหัวหนักๆบนขอบเตียงของพร มองพรนิ่งๆ แล้วไม่ไปไหนเลยล่ะค่ะ สุดท้ายแล้วพรก็เป็นฝ่ายยอมมันทุกครั้ง เพราะพรรักมันมากค่ะ และพรรู้ว่า ไอ้เสือมันไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าการได้อยู่ใกล้ๆพร พรเลือกที่จะลงไปนอนอยู่ข้างๆไอ้เสืออยู่ข้างเตียงค่ะ เพราะพรคิดว่ามันอาจจะสะดวกกว่าบนเตียง ของพรค่ะ คืนไหน ที่ไอ้เสือขึ้นมานอนบนเตียงพร พร ก็จะนอนไม่หลับทุกครั้ง เพราะไอ้เสือมันดิ้นแรงมาก ไอ้เสือจะนอน อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างๆขอบเตียงของพร มันจะนอนนิ่งมากกว่า พรเลยเลือกที่จะลงไปนอนกับมันค่ะ ไอ้เสือไม่ดิ้น ไม่เบียดพรจนเกินไป แค่วางตัวอยู่ข้างๆกายของพร เหมือนกำแพงอุ่นๆที่คอยกั้น ความปลอดภัย จากโลกภายนอก ออกจากพร ไปไกลๆค่ะ พรก็แค่เอามือลูบหัวมันเบาๆ และลูบตามลำตัว ลูบขึ้นลูบลงไปมา ฟังเสียงลมหายใจหนักแน่นของไอ้เสือ แล้วก็หลับไปอย่างสบายใจ ในความมืดของห้องเล็กๆพร มีแค่พรกับหมาตัวหนึ่ง พร้อมที่จะตื่นขึ้นมาปกป้องพร ก่อนที่พรนั้นจะรู้ตัวด้วยซ้ำค่ะ และพรไม่เคยคิดเลยว่า คืนอันแสนสงบแบบนี้นั้น ในวันหนึ่งจะกลายเป็นคืนที่ไอ้เสือต้องลุกขึ้นมาคำราม ดังที่สุดเท่าที่พรเคยได้ยินมาก่อนค่ะ ทำให้พรรู้สึกทึ่ง ประทับใจกับไอ้เสือมาก ที่มันทำได้ถึงขนาดนี้ค่ะ และพรก็ไม่อยากให้ไอ้เสือออกไปนอนข้างนอกห้องของพรอีกแล้ว เพราะพรคิดว่าไอ้เสือไม่เคยทำให้พรรู้สึกขาดอะไรเลยค่ะ สวัสดีค่ะ